HOT ISSUE รู้นี่ยัง Clayface หนังซูเปอร์ฮีโร่สายสยองขวัญโปรเจกต์ล่าสุดจาก DC HOT ISSUE รู้นี่ยัง DCU หรือว่า DC Universe ยุคใหม่มีโปรเจกต์หลาย ๆ โปรเจกต์ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ แต่หนึ่งในโปรเจกต์ที่เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว กลับเป็นภาพยนตร์ที่มาจากตัวละครที่ไม่ได้โด่งดังสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือ Clayface วายร้ายผู้สามารถเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาและกายภาพของตัวเองได้ครับ โดยล่าสุดนะครับทาง DC Studio เนี่ยได้อนุมัติให้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ในจักรวาล DCU หรือว่า DC Universe เรียบร้อยแล้วครับ Clayface เป็นตัวละครวายร้ายในจักรวาล DC Comics นะครับที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แล้วก็ลักษณะทางกายภาพของตัวเองครับ เจ้าตัวปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ 40 ปี 1940 ครับ ตลอดหลายสิบปีนะครับมี Clayface ออกมาหลายเวอร์ชันครับ ความสามารถหลักก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทำให้สามารถปลอมตัวเป็นบุคคลอื่น หรือว่าสร้างอาวุธจากร่างกายของตัวเองได้ครับ โดย Clayface เป็นศัตรูของแบทแมนนะครับ แล้วก็ปรากฏในสื่อหลายรูปแบบครับ ทั้งการ์ตูนแอนิเมชันรวมไปถึงวิดีโอเกมครับ ความพยายามในการหยิบเอาตัวละคร Clayface มาสร้างเป็นภาพยนตร์เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2021 ครับ เมื่อผู้กำกับไมค์ฟลานาแกนเจ้าพ่อหนังสยองขวัญแสดงความสนใจกับการทำภาพยนตร์ Clayface ออกมาในแนว Horror Thriller Tragedy ครับ เจ้าตัวเสนอแนวคิดเวอร์ชั่นที่เน้นความสยองขวัญให้กับ DC Extended Universe แต่ไมค์ฟลานาแกนบอกว่า DC Extended Universe ณ เวลานั้นไม่สนใจครับ ก็เลยไม่ได้มีการดำเนินโครงการต่อ ตามมาด้วยโครงการที่พัฒนาโดยแมตต์ รีฟนะครับ โดยในปี 2022 ครับ แมตต์ รีฟได้เริ่มมีการพูดคุยกับผู้กำกับ และนักเขียนบทเกี่ยวกับการทำภาพยนตร์หรือซีรีส์ spin-off ของแบทแมนฉบับปี 2022 โดยซีรีส์ spin-off ที่ทำออกมาแล้ว 1 เรื่องก็คือ The Penguin ครับ Clayface เป็นหนึ่งในวายร้าย ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์ที่อยากจะ spin-off พัฒนาออกมาแบบนั้นครับ แต่สุดท้ายโปรเจกต์ spin-off Clayface ก็เงียบไปครับ หลังจากนั้นอย่างที่ทุกคนทราบครับ DC Extended Universe เปลี่ยนเป็น DCU และได้ผู้บริหารคนใหม่อย่างเจมส์กันเข้ามากุมบังเหียนครับไมค์ฟลานาแกนกลับมาเสนอโครงการดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคราวนี้เจ้าตัวเสนอไอเดียภาพยนตร์ Clayface ที่ตัวละครไม่ใช่ตัวร้ายเหมือนใน comic ครับ แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าภาพยนตร์จะอยู่ในจักรวาลหลักของ DCU หรือจะเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ DC Elseworlds มากกว่าครับ โดยมีรายงานนะครับว่า Clayface อาจจะมีบทบาทใน The Batman ภาคที่ 2 ของ Matt Reeves ครับ แต่เมื่อ DC Studio อนุมัติการสร้างภาพยนตร์ Clayface ให้อยู่ในจักรวาลของ DC เนี่ยไมค์ฟลานาแกนดันไม่ว่างซะอย่างนั้นครับ เพราะเจ้าตัวกำลังติดพันกับภาพยนตร์เรื่อง The Exorcist ฉบับปี 2026 ครับ และซีรีส์ Carrie ทำให้ไมค์ฟลานาแกนลดบทบาทลงไปเหลือแค่การเขียนบทเท่านั้นครับ และเปลี่ยนผู้กำกับมาเป็นเจมส์วัตกินครับ เจมส์วัตกินเป็นผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์ชาวอังกฤษนะครับ เป็นที่รู้จักจากการทำหนังสายสยองขวัญครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์เรื่อง Eden Lake ในปี 2008 และ The Woman in Black ในปี 2012 ครับ โดยล่าสุดเนี่ย Speak No Evil ฉบับปี 2024 นะครับ เจ้าตัวก็ทำหน้าที่ทั้งกำกับแล้วก็เขียนบทครับ โดย Clayface เท่าที่มีการปล่อยข้อมูลออกมาตามข่าวนะครับ เขาบอกว่าจะออกมาในแนว Hollywood Horror Story ครับ โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับ Clayface คนแรกที่เป็นนักแสดงหนังเกรด B หรือว่า B movie ครับ โดยเขาใช้สารเคมีที่ส่งผลต่อร่างกายตัวเองเพื่อรักษาชื่อเสียงครับ แต่สุดท้ายมันกลับกลายทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นดินเหนียวทั้งหมดครับ งบประมาณในการสร้าง Clayface เรื่องนี้เนี่ยมีการกำหนดออกมาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ ฝ่ายก็หวังแล้วครับว่าหนัง Clayface คราวนี้น่าจะออกมาน่าสนใจ และไม่อยากจะให้มันกลับไปลงรอยในชะตากรรมเดียวกันกับหนังวายร้ายของ Sony Picture หรือว่า Sony Universe of Marvel Character ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ HOT ISSUE รู้นี่ยังในคลิปนี้ครับ คลิปหน้าผมจีนวิลไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับข่าวสารในแง่มุมไหน หรือว่าประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.